ปีศาจแดงเฉือนวัตฟอร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบที่ สี่ เอฟ เอ ครับ ประเด็นร้อนหลังเกมและตัดเกรดคะแนนนักเตะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนวัตฟอร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบที่ สี่ ได้สำเร็จ ศึก เอฟ เอ ครับรอบที่ สาม หรือว่าจะเรียกว่ารอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ด ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ เกมวันนี้โอเล่กุนนาโซชาจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิม นายทวารเป็นดีนเฮนเดอร์สัน สี่กองหลังมีอักเซลตวนเซเบ้ เอริกบายี่ แบรนดอนวิลเลียมส์ และก็อเล็กซ์เตลเลส สองมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นสกอตแม็กโทมิเน่กับดอนนี่ฟันเดอร์เบก สามตัวรุกมีดานิเอลเจมส์ ควนมาตา เจสซี่ลินการ์ด และศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นเมสันกรีนวูด เปิดฉากเกมนี้มาได้แค่ สี่ นาทีเท่านั้น ปีศาจแดงเจ้าบ้านก็ได้ลุ้นก่อน เมื่อสกอตแม็กโทมิเน่ผ่านบอลให้กับดานิเอลเจมส์ซัดด้วยขวาแต่ทว่าไปติดเซฟของดานิเอลบัคมันนายทวารของออกหลังไป จากจังหวะต่อเนื่องเป็นลูกเตะมุมปีศาจแดงก็ได้ประตูขึ้นนำทันที เมื่ออเล็กซ์เตลเลสเปิดลูกเตะมุมเข้ามากลางประตู และก็เป็นสกอตแม็กโทมิเน่โขกบอลกระดอนพื้นเบียดเสาไกลเข้าไปทำให้ปีศาจแดงขึ้นนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากผ่านช่วงกลางครึ่งแรกมาวัตฟอร์ดเริ่มจะบุกหนักใส่ปีศาจแดงเจ้าบ้าน และก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอจากนาธาเนียลชาโลบา ที่วิ่งเข้ามาวอลเล่แบบไม่จับแต่บอลหลุดกรอบแบบได้เสียวเลยทีเดียว แต่ปีศาจแดงก็เกือบจะได้ประตูทิ้งห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์เช่นกัน จากจังหวะไขว้จ่ายของดอนนี่ฟันเดอร์เบกให้กับควันมาต้า หลุดเข้าไปยิงด้วยซ้าย แต่ก็ยังไม่ผ่านนายทวารของวัตฟอร์ด ในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรก เกมต้องหยุดชั่วคราวเมื่อเอริกบาเย่มีอาการบาดเจ็บ หลังจากไปปะทะกับดีนเฮเดอร์สันทำให้โอเลกุนนาโซชาต้องเปลี่ยนแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามมาแทน และก็จบครึ่งแรกที่ปีศาจแดงนำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในช่วงครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดมีลุ้นได้ประตูเพิ่มจากทั้งเจสซี่ลินการ์ดและก็เมสันกรีนวูดแต่ทว่าก็ยังไม่ดีพอที่จะผ่านมือนายทวารของวัตฟอร์ด ช่วงท้ายเกมก็มีลุ้นประตูเพิ่มจากมาคัสแรดฟอร์ดเช่นกัน แต่ก็ยังยิงไม่ผ่านมือดานิเอลบัคมันเช่นเดิม ทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบที่ สี่ หรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ หลังจบเกมโอเลกุนนาโซชาได้ออกมาตำหนิลูกทีม เพราะว่าหลังจากเกมผ่านมาประมาณ ยี่สิบ นาที วัตฟอร์ดทีมเยือนสร้างโอกาสได้มากทีเดียว และก็เกือบจะได้ประตูตีเสมออยู่หลายครั้ง ซึ่งโอเลกุนนาโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่า หลังจากเกมผ่านไปสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที มันดูเหมือนลูกโป่งที่แตกออกเลยนะ พวกเขากลับเข้ามาสู่เกมได้ เพราะว่าเราเองดันไปมอบความมั่นใจให้กับพวกเขา พวกเขาทำให้เราลุ้นเหนื่อยเลยล่ะ เกมนี้เราเสียบอลกันง่ายมาก และก็ทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นด้วยตัวเอง บางทีพวกเรามีนักเตะอยู่หนึ่งหรือสองรายที่เสียตำแหน่งของตัวเองในวันนี้ จากนั้นพวกเขาก็เล่นเกมสวนกลับจากจุดนั้นแหละ และยิ่งเมื่อคุณปล่อยให้นักเตะอย่างอังเดเกลหรือว่าอิสมาอิลาซาวิ่งจี้เข้าหาคุณ มันก็ยิ่งทำให้คุณเจองานที่หนักหนาสาหัสมากขึ้น ทางด้านสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่เป็นฮีโร่ในเกมวันนี้ ก็ได้ยอมรับว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้รับโอกาสเป็นกัปตันทีมในเกมวันนี้ โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport หลังเกมเอาไว้ว่า สำหรับเกมวันนี้พวกเราเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ทั้งครึ่งแรกและก็อีกครึ่งชั่วโมงต่อจากนั้น ผมคิดว่าพวกเราทำได้อย่างดีเลยนะ เราเคลื่อนบอลกันได้ดี และก็มีการประสานงานที่ยอดเยี่ยมด้วย แต่ถ้าว่าหลังจากผ่านช่วงครึ่งชั่วโมงแรกมา เราก็เริ่มจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว เราเล่นไม่ได้เท่าระดับที่พวกเราเคยทำได้มาก่อน สำหรับนักเตะหลายๆคนที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ มันก็เป็นเรื่องยากของพวกเขาแหละ เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้ลงสนามมานาน ก่อนเกมโอเลกุน่าโซชาบอกว่าต้องหาจังหวะการเล่นของตัวเองให้เจอ และเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังกับจังหวะที่เราทำได้ในช่วง สามสิบ นาทีแรก ทว่าหลังจากนั้นมันก็มีอาการล้าเกิดขึ้นบ้าง แต่ในเกมนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้กับนักเตะทุกคนที่ช่วยกันเล่น ตอนที่โอเลกุน่าโซชาบอกผมว่าผมจะได้เป็นกัปตันทีมในเกมวันนี้ มันถือเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและก็น่าเหลือเชื่อสำหรับผมอย่างมาก ผมอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ผมอายุได้ห้าขวบ และนี่มันก็เป็นเวลาประมาณ สิบแปด หรือว่า สิบเก้า ปีแล้วล่ะ ที่ผมได้ค้าแข้งอยู่กับสโมสรที่วิเศษแบบนี้ มันจึงถือเป็นเกียรติอย่างมากที่ผมได้เป็นกัปตันทีม ผมรักสโมสรแห่งนี้อย่างมาก และมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดชีวิตของผมด้วย ประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงเฉือนวัตฟอร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ประเด็นที่หนึ่ง อเล็กซ์ เตเลส โดดเด่นอย่างมากเกมวันนี้ ต้องบอกว่ากราบซ้ายของปีศาจแดงในเกมวันนี้ อเล็กซ์ เตเลส เติมเกมรุกได้อย่างเมามันมาก ถึงแม้ว่าเกมรับจะมีผิดพลาดบ้าง แต่การสร้างโอกาสให้กับทีมมากถึง หก ครั้ง ก็พอชดใช้ได้อยู่แล้ว และเกมวันนี้ยิ่งไม่มีบรูโน่ fernandes อยู่กลางสนาม ยิ่งทำให้การต่อบอลจากแดนกลางขึ้นไปให้กองหน้า ยากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญการสร้างโอกาส หก ครั้งของอเล็กซ์ เตเลส ก็ถือว่ามากที่สุดในสนามด้วย ถึงแม้จะเล่นตำแหน่งกองหลังก็ตาม ประเด็นที่สอง ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามครบ เก้าสิบ นาที หลังจากที่โอเลกุน่าโซชาโดนบรรดาตำนานนักเตะ และก็รวมไปถึงกูรูหลายๆท่าน ออกมาตำหนิที่ไม่ยอมส่งดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามบ้าง นัดนี้สบโอกาสโอเลกุน่าโซชาเลยจับดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามด้วยการเป็นตัวจริงตั้งแต่นาทีแรก โดยการออกสตาร์ทในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขหก ซึ่งการยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางถือว่าเจ้าตัวทำได้ใช้ได้ทีเดียว มีจังหวะไขว้จ่ายสวยๆให้กับคนมาต้า แต่ทว่าก็น่าเสียดายที่ยิงไปติดเซฟของดานิเอลบัคมัน พอในช่วงครึ่งหลังหลังจากที่เจสซี่เลนการ์ดถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป โอเลกุน่าโซชาก็ดันดอนนี่ฟานเดอร์เบกขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเช่นเดิม แต่ทว่าผลงานในตำแหน่งนี้ยังไม่มีทีเด็ดที่ขาดอะไรมากนัก โดยต้องบอกตามตรงว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเป็นรองบรูโน่ fernandes หลายขุมเลยทีเดียว ประเด็นที่ สาม สกอตต์แม็กโทมิเน่แข็งแกร่งยืนปักหลักแดนกลาง เกมนี้สกอตต์แม็กโทมิเน่โดดเด่นใช้ได้ทีเดียว ซึ่งบทบาทหลักๆในเกมนี้ของเขาก็คือการคุมจังหวะในแดนกลางที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เกมนี้อาจจะไม่มีจังหวะเข้าปะทะสวยๆ หรือว่าคอยวิ่งไล่บอลคู่แข่ง แต่การเล่นด้วยสไตล์คล้ายๆกับไมเคิลคาริกแบบนี้ได้ ถือว่าเจ้าตัวพัฒนาขึ้นเยอะเลยทีเดียว ประเด็นที่ สี่ ลุ้นเอริกบายี่ฟิตทันเกมแดงเดือด ต้องยอมรับว่าหลังจากที่เอริกบายี่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมารอบนี้ เจ้าตัวโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ และก่อนที่เจ้าตัวจะเจ็บในเกมวันนี้ กองหน้าวัตฟอร์ดแทบจะไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับปีศาจแดงเลยแม้แต่น้อย แต่เจ้าตัวก็ดันโชคร้ายอีกแล้วเมื่อไปชนเข้ากับดีนเฮนเดอร์สันอย่างจัง ทำให้บาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป ดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าเจ้าตัวจะเจ็บหนักมากแค่ไหน และจะฟิตทันเกมแดงเดือดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้หรือไม่ ประกาศผลสอบนักเตะปีศาจแดงเกมเฉือนวัตฟอร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ดีนเฮนเดอร์สัน หก คะแนน เกมนี้เจ้าตัวมีจังหวะเซฟสำคัญก็คือลูกยิงของอดัมมาซีนาที่เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวจนทีมรอดการโดนตีเสมอไปได้ และเกมนี้เจ้าตัวก็ออกมาตัดลูกกลางอากาศแต่ละครั้งได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย แบรนดอนวิลเลียมส์ หก คะแนน เกมนี้เจ้าหนูวิลเลียมตามประกบฟิลิปซิงเกอร์นายเกลได้อย่างอยู่หมัด เกมรับถือว่าทำได้ดี แต่เกมรุกยังช่วยทีมอะไรไม่ได้มากนัก จังหวะส่วนมากจะเป็นแค่จังหวะเล่นง่ายๆ เพื่อไม่ให้มีความผิดพลาด เอริกบายี่ หก คะแนน เอริกบายี่กำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว แต่ทว่าก็โชคร้ายไปชนเข้ากับดินเฮนเดอร์สัน จนมีอาการบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป อักเซลตวนเซเบ้ หก คะแนน เกมนี้ถือว่าเจ้าตัวทำหน้าที่เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม เคลียร์บอลจังหวะสำคัญได้ในครึ่งแรก อ่านเกมก็ยอดเยี่ยมด้วย แต่มีจังหวะเข้าบอลพรวดจนเกือบจะเสียประตูแล้ว อเล็กซ์เตลเลส แปด คะแนน ต้องบอกว่านี่คือเกมที่โดดเด่นมากๆสำหรับอเล็กซ์เตลเลส สร้างโอกาสเข้าทำให้กับทีมมากถึง หก ครั้ง ทำได้หนึ่งแอสซิสต์ และนาทีนี้เชื่อว่าแฟนปีศาจแดงก็คงอยากให้โอเล่กุนนาร์โซชา ส่งอเล็กซ์เตลเลสคนนี้แหละลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ดอนนี่ฟันเดอร์เบก หก คะแนน เกมนี้มีช็อตเข้าตาก็คือจังหวะไขว้ให้กับควนมาต้าหลุดเข้าไปยิงประตู แต่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนัก มีแค่จังหวะเคาะบอลไปมา หนึ่งสอง บทบาทหลักๆจะเป็นพวกปิดทองหลังพระมากกว่า แต่เกมนี้ก็สามารถแท็กเกิลชนะคู่แข่งได้มากถึง สาม ครั้ง และก็มากที่สุดในทีมด้วย สกอตต์แม็กโทมิเน่ เจ็ด คะแนน วันนี้เจ้าตัวที่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครั้งแรก และก็ทำได้ หนึ่ง ประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกม เข้าแท็กเกิลแต่ละครั้งได้แม่นยำ แต่ก็มีการจ่ายบอลผิดพลาดบ้าง แดเนียลเจมส์ ห้าจุดห้า คะแนน ในช่วงต้นเกมต้องบอกว่าแดเนียลเจมส์โดดเด่นอย่างมาก แต่พอเล่นไปเล่นมาก็หายไปจากเกมดื้อๆ และบทบาทน้อยมาก ควนมาต้า ห้า คะแนน เกมนี้ควนมาต้าค่อนข้างเงียบ สร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้น้อยมาก แต่ก็มีจ่ายจังหวะ key pass ถึง สาม ครั้ง และมีจังหวะหลุดเข้าไปยิงประตูจากการไขว้จ่ายของดอนนี่ฟานเดอร์เบก แต่ก็น่าเสียดายยิงไปติดเซฟดานิเอลบัคมันซะก่อน เจสซี่ลินการ์ด ห้า คะแนน เจสซี่ลินการ์ดได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกในซีซั่นนี้ ในช่วงต้นเกมดูมีความขยันคอยวิ่งไล่บอลเชื่อมเกมรุก และก็หาพื้นที่ได้ดี แต่พอเล่นไปเล่นมาก็เหมือนแดเนียลเจมส์ที่หายไปจากเกมดื้อๆ เมสันกรีนวูด สี่ คะแนน เมสันกรีนวูดมีจังหวะยิงอยู่หนึ่งครั้ง แต่ก็แทบจะไม่ได้ลุ้นประตู เกมนี้เจ้าตัวค่อนข้างเงียบและก็ได้บอลน้อยด้วย ตัวสำรองแฮร์รี่แม็กไกวร์หกคะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมาแทนเอริกบายี่และก็ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม โดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่เก็บได้หมด อองโตนีมาซิยาน สี่ คะแนน อองโตนีมาซิยานลงมาแทนเมสันกรีนวูด แต่ก็แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมนี้ มาคัสแรดฟอร์ด หก คะแนน มาคัสแรดฟอร์ดลงมาแทนแดเนียลเจมส์ มีจังหวะเลี้ยงปั่นป่วนแนวรับวัตฟอร์ดได้ดี แต่จังหวะการจบสกอร์ก็ยังต้องปรับปรุงเหมือนเดิม หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม